สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเลขคำนวณบนและล่างในโค้งสุดท้ายให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่ม สรุปเลข คำนวณกันดูนะครับ <coughs> โค้งสุดท้ายคือตัวไหนที่ผมชอบนั่นเองแต่ ทุกคลิปก็สรุปไปแล้วเนาะเรามาสรุปล่างให้ชมก่อน <coughs> สรุปล่าง <coughs> ล่างตัวที่ชอบเนาะ ให้ดูทุก EP ที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเพิ่มเติม สูตรนี้ก่อน ดูล่างใน EP ที่1เนาะ EP ที่1มีที่1เลข1เนาะไม่มีในสูตร B เนาะ มี1 มี2มี1มี2มี3ไม่มี1 1เลข1ก็ไม่น่ามา10หน่วยล่างเนาะ ไม่น่ามา10หน่วยล่าง นั่นเอง จะมี1มี2ใน P ที่ในสูตร A P ที่2สูตร B เลข1สูตร C สูตร C จะเป็นเลข4เนาะดังนั้นคัดเลข1เลข2เลข4ออกเนาะ ใน เลขล่างก็นี่ไง สูตร B เนาะ จับคู่เข้าตลอดเนาะ2ตัว ถึงจะหลุดใน0 0แต่เขาก็มามี0อยู่0อยู่ ดังนั้น ใน3สูตรนี้ไม่มี0นั่นเอง ไม่มี1ไหม ไม่มีเลข1นะ0 1ไม่มี2 2 3 4 5 6 7 8 9นั่นเองไม่มี1แล้วก็คัดเลข1ออกไปในอีก สูตร เด่น10หน่วยล่าง สูตร B เนาะสูตร B ล่างสูตร B เราคัดเลข1ออกนั่นเอง ถ้า1มาก็ตัวใครตัวมันใครชอบ1ก็จัดไปนะไม่ต้องคัดแบบผมก็ได้นะ ไม่คัดเลขแบบผมก็ได้ผมจะคัดเลข ที่ติด4ติด2ติด1ออกข้างล่างเนาะ นี่ชนสำเร็จ ใน EP ที่ 1ของล่างเนาะ1ของล่าง คำนวณแล้วตัดออก พีที่1อันนี้1/2เนาะ1/2สรุปล่างก็ได้ตามนี้เนาะ1เท่าติด1 4 1 4 2 1 2 4เราจะตัดออกเนาะนี่ใครชอบ ในพีที่1นะ ก็จัดไป4ชุดนี้เนาะหรือจะไปเทียบจนได้เนื้อชุดก็ได้ตามใจชอบเลย อันนี้พีที่1พีที่1เนาะ พีที่2ที่2เราก็ล่างสูตร A เนาะ ล่างสูตร D จับชุดได้ตามนี้เนาะ ด้วยสูตร A ด้วยสูตร B ด้วยทั้งสองสูตรเลยเนาะ มารวมกัน อันที่ติด1ผมคัดออกนะ ถ้าใครชอบก็จัดไปนะอย่าคัดออกตามผม นั่นเอง1 2 4ผมจะคัดออกนะ ก็จะเหลือเด่นน่าจะชุดนี้ชุดนี้นะ มันซ้ำกันได้ไงวะเนี่ย อ๋อนี่เป็น0ตัวนี้จะเป็น0เนาะ นี่จะเป็น0นี่ถ้าใครชอบ ใน EP ที่2เนาะสูตร A และสูตร B EP ที่2สูตร A และสูตร B ก็สรุปได้ตามนี้นะเด่นชนแต้ม หรือใครชอบสูตร A ก็เลือกในสูตร A ใครชอบในสูตร B ก็เลือกในสูตร B ใครชอบสรุปก็ในชุดสรุปนั่นเองตามใจชอบเลยนะครับ แต่ผมจะคัด1 2 4นั่นเองออก แต่ถ้า4มาตัวใครตัวมันเนาะถ้า4มาน่าจะมาตัวนี้นะ นี่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดนะใน EP ที่2นะให้ช่องจัดไปเลย สรุปใน EP ที่3สูตร C และสูตร D นะ ถ้าใครชอบสูตร C ชอบสูตร C ก็ พิจารณาในสูตร C ไปเนาะ ใครชอบสูตร D ก็ดูในสูตร D ไปเนาะ D ไปได้เลย ใครชอบสรุปก็ตามนี้เนาะ สรุปก็ตามนี้เลยจัดไปเลย แต่ผมไม่ชอบเลข1เลยนะ คาดออกตามสูตรเนาะ แต่ถ้า1มาก็ชอบ1ก็จัดไปนะ ถ้า1ก็จัดไปทำค่า1ออกตามสูตรนั่นเอง1ออกตามสูตรเนาะ นั่นเอง ใน EP ที่3ก็สรุป เนาะได้ตามนี้แล้วกันเนาะ ถ้าก็จัดไป ใน EP ที่4ของเราก็เป็นสุดตรงเนาะ10ล่าง หน่วยล่างเนาะเราจับชุดตรง ให้ชมกัน ก็สรุปได้ตามนี้เนาะ ใน ผมคัด1ออกนะ1 2 4 2 4ถ้าใครชอบ1ก็จัดไปไม่ต้องคัดตามผมก็ได้นะ ก็จะเหลือ1ชุด2ชุด3ชุดเนาะ3ชุดนั่นเอง โค้งสุดท้ายวัดดวง เนาะ ที่ชนกัน เราจะคัดออกมาสัก1ชุดเนาะ ที่ชนกันเยอะสุดเนาะ เรามี ปีที่1เนาะสรุป73 EP ที่2 73ปีที่3 73 3 73เนาะปีที่3 73ปีที่4 73ว่าดวงตรงนี้เลยตัวเดียวโอ้ ถ้าใครชอบตัวรองก็03กับ93นะ ไม่มี03ปีที่3 03 93 03และ93ตัวรองเนาะ ใครจะลองก็จัดไปเลยนะ มาดวงล่างนะ ตรงสุดท้ายส่วนตัวเนาะ สุดท้ายเป็นส่วนตัวเท่านั้น แล้วกันนะตรงนี้เนาะ ใครชอบตัวรองก็ ใครชอบตัวรองก็จัดไปที่03และ93เนาะ ชอบตัวรองเนาะ03และ93อันนี้คือ เด่นสุดวัดดวงเนาะ วัดดวงส่วนตัวนะ ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะอันนี้ผมจะเลือกที่ ในตัวที่ผมชอบเท่านั้นเองให้ชมนะพยายามสูตรเท่านั้นเองเนาะ ข้างล่างก็จะได้ วัดดวงตัวนี้เนาะ 73 เม็ดเดียวเสียวสุด ใคร จะชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นนะ ชอบสรุปก็เลือกสรุป ให้แล้วทุกคลิปนะใครชอบสรุป สูตรไหนEP ไหนก็เลือกเอาได้ตามใจชอบเลยนะครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ บังคับให้ชอบเหมือนกันว่าได้เด้อ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สรุปล่าง ส่วนตัวเม็ดเดียวเสียวสุดเนาะอันนี้คือส่วนตัวเนาะ นะคะ ไปเรามาสรุปบนกันเนาะ สรุปบนสรุปล่างแล้วมาสรุปบนตัวที่ บนโค้งสุดท้ายนั่นก็ชอบส่วนตัวนั่นเองเนาะ สรุป 2 ตัว บนเนาะโอเค บนนี้ ตัวไหนผมชอบเขียนลงให้นะ ให้ชมเนาะ ท่านชอบตัวไหนก็เลือกเอานะในพีที่ท่านชอบ ในพีไหนสูตรไหน เลือกจับเอาเองนะ เพราะว่าบางครั้งผมก็จับเลือกไม่ได้ตัวเหมือนกันนะ ถึงสูตรจะเข้าอยู่นะแต่ว่า มันมีสูตรเข้าไม่เข้ามาเทียบชนกันแล้วได้ตัวมั่งไม่ได้ตัวมั่ง เพราะฉะนั้นจึงให้ท่านผู้ชมและสมาชิกตรง เลือกเอาเองนะถ้าท่านชอบนะ อาจจะเลือกได้ดีกว่าผมก็ได้นะ อาจจะโชคดีกว่าผมนะครับได้ตัวก็ได้นะ สองตัวบนเนาะตัวบนต่อละ ตัวบนเริ่มจาก EP ที่ไหนอ่ะเนี่ย EP ที่5ของ1ของบนเนาะ EP ที่5ให้1ของบนเนาะ1ของบนเราจะมาดูที่ ตัวที่ไม่น่ามาก่อนเนาะ ตัวที่ไม่น่ามาบน ใน EP ที่6 EP ที่6 ที่6ไม่น่ามาบนก็คือ8นะ8ได้มีในนี้นะ1 2 3 8ได้มีในนี้8ไม่น่ามา10หน่วยบนเนาะ คัด8ออกแล้วก็ ปีที่7ปีที่7คือ ไม่น่า2ไม่น่ามา10หน่วยบนเนาะก็เห็นแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนาะคัดออกแล้วกันนะ เริ่มในปีที่5เลยเนาะ ปีที่5ก็ได้ตามนี้ ปีที่5ให้ชมกันแล้วเนาะ จะมีที่ไม่ได้มา10หน่วยบนก็คือ0928เนาะคัดออกได้เลย0928แต่ถ้าใครชอบก็จัดไปนะไม่ต้องคัดออกตามผม8902ที่ติด8902ไม่น่ามา10หน่วยบนคัดออก8902นั่นเอง เหลือแค่นี้เนาะ นี่ตัวสรุปในปีที่5เนาะ8902ออก ฉะนั้นก็จะเหลืออยู่1ชุด2ชุด3ชุดใน EP ที่5นี้นะใครชอบ EP ที่5หรือ EP แรกของบนเนาะ ที่5 EP ที่5 EP แรกของบน อ๋อนี่ชุดเต็ม3ชุดนี้นะ ก็คือเสียงได้ใน2ตำบลเนาะใครชอบเนาะ แล้วก็ ใน EP ที่6มาเริ่มไล่ไปเลย5 6 EP ที่6 8902ไม่น่ามาบนเนาะคัดออก ใน EP ที่6ก็สรุปได้ตามนี้เนาะ นี่ อันนี้ชนกับ EP ที่1เนาะ4ชุดนี้เลือกเอานะครับตามใจชอบเลย EP ที่6แล้วก็ EP ที่7ว่าดวงสูตรดีเนาะ8902ไม่น่ามา10ในบน ถ้ามาก็ตัวใครตัวมันนะ ผมคาดออกถ้าใครชอบ8ก็เลือก8นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เหลืออยู่1ชุด2ชุด3ชุดเนาะ ใน EP ที่7เนาะล่างสูตรดีแล้วกัน ข้างบนสูตรดี อันนี้ ก็ใน3ชุดนี้นะสรุปในสูตรดี ใครจะชอบในสูตรไหนสรุปในสูตรไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบสรุปก็เลือกเอานอกจากที่สรุปนั่นเอง สูตรดีแล้วก็ วีที่8สูตรตรงที่ผ่านมาล่าสุดเนาะ13 15 73 74 75นั่นเอง ท่านชอบชุดไหนเลือกเอาเลยนะครับ สรุป ที่ผมชอบสุดเนี่ย ปีที่78สรุป2กระบวนเนาะชอบสุด เขียนเลย ของตัวนี้เนาะส่วนตัวที่คัดเลือกมา นั่นของกระบวนได้ตามนี้นะ ของกระบวน โยมคัดมาวัดดวงเองมีแค่นี้ ไปเลยใน N3 แอปเป๋าตัง หรือลอตเตอรี่ใบละ80ในแอปเป๋าตังนะจัดไป N3 ก็ใบละ20ใครชอบเสี่ยงโชคก็ทดลองได้นะครับ ของกระบูลชอบส่วนตัวนะ2ชุดนี้ คัดตัวที่ชอบไม่ชมมันเองเนาะ มีอยู่หลาย EP เนาะ เราก็จัดไปเลยตามใจชอบเลย ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกเอามาเทียบชนกันเอาเอง กับสูตรของตัวเองก็ได้ที่มีเนาะ กลายเป็นศิลปะไปแล้วไม่เป็นไร ศิลปะสักหน่อยเนาะ สองตัวบนเนาะก็สรุปได้ตามนี้เรามาดู3ตัวบนเนาะ ต่อไปสรุป3ตัวบนเนาะ ไปมา สรุป3ตัว บนแล้วกันเนาะมาดูกัน สรุป3ตัวบนมาดูใน ล่าสุด3ตัวบนของเราเนาะ ใครชอบหลักร้อย1 7 9ก็จัดไปนะ แต่ว่าดวงไปที่เลข9เนาะเดี๋ยวมาดู ที่ผมชอบก็จะเป็นชุดนี้เนาะ7 3กับ7 4นะผมจะเลือกไปนำไปใช้งานเนาะ3 7 4เอาสูตรแต้มมาคัดอีกทีหนึ่ง แต้ม10หน่วยไอ้แต้ม110หน่วยนะแต่ว่าดวงไปที่ วัดดวง เดียวสุดตัวเดียวเนาะ แต้ม10หน่วยบนไอ้แต้ม110หน่วยไหมแต้ม3ตัวบนนั่นเอง ส่วนเยอะสุดคือ0เนาะ10สูตรนะ0 0 0 0 0 0 0 0 0 0 10สูตรนะ เป็น0รอง1 8เนาะ0ชนที่แต้ม6 7 8 9 0เนี่ยชน0อีก0นี่ชนทุกสูตรเลยนะ สำหรับแต้มรวม3ตัวบนเนาะ8ลองลงมา8กับ1อันเอง นอนไปกับ1แต้ม110หน่วยนั่นเอง คือไม่เด่นแต้มรวม3ตัวบน50งวดผ่านเนาะเห็นกันแล้วนะ นี่ยังไม่หลุดเลย เข้า ตัวนี้มาทุกงวดนี่จะวัดดวงที่ตัวนี้นะ แล้วก็7บวก7บวก9ก็ได้4นี่ได้3นี่เองเนาะอยู่จะได้4บวก9ได้3ได้3เดี๋ยวจะวัดไปที่สูตรนี้นะ0 0มีอะไรในนี้ 0ก็มีตัวนี้เนาะ นี่มาดูตัวเดียว คือตัวนี้เลย9บวก7ได้6 6บวก4ได้0นั่นเอง อ่ะ ถัดไปส่วนตัวแล้วกันนะ ตัวนี้นะ เม็ดเดียวเสียวสุด จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้นะ อันนี้คือ เม็ดเดียวเสียวสุดตัวรองก็จะเป็น 9 7 3 7 7 4นี่เองเนาะนี่คือลองเนาะ วันที่1 กุมภาพันธ์นี้1 กุมภาพันธ์68เนาะ ลวงส่วนตัวได้ตามนี้เนาะ นั่นเอง ศิลปะชักหน่อยหนึ่ง บายเป็นศิลปะชักหน่อย เอาละ ใครชอบชุดไหนก็เลือกเอานะครับอันนี้คือเป็นส่วนตัวนะ อาจ คัดเอาเองนะใคร มี โชคอาจจะคัดได้ ตัวของผมก็ได้นะ ผมยังคัดไม่ค่อยได้ตัวสักเท่าไหร่แต่จะคัดให้ชมตามสูตร ที่มี คัดตามที่ผมชอบเท่านั้นนะ ช่วยกันคัดดูให้มีฝีมือ ให้มี ในการคัดให้ดูหน่อยนะครับ ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ได้ บอกกันได้นะใต้คลิป ให้มีสูตรเด็ดก็ มาเทียบชนได้ใต้คลิปได้เนาะ ของตน นี่ เอาละ นั่นพอสมควรแล้วเนาะ สรุปบนล่างในโค้งสุดท้ายก็ได้ตามนี้นะครับ สรุปล่างก็ได้ตัวนี้ ลงส่วนตัวเท่านั้น สรุป2ตัวบน ก็ได้ตามนี้ ครับ สรุป3ตัวบนก็ได้ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ